สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการห้องข่าวธุรกิจนะครับ เช้าวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เดี๋ยวเรามาติดตามในเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นในช่วง Stop Loss กันครับ
ค่ะสำหรับบรรยากาศการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเช้านี้เราขึ้นมาอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะสำหรับบรรยากาศการลงทุนมีการขยับตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวกเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราจะไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพูดคุยกันนะคะกับท่านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์สวัสดีค่ะ
คุณนิพนธ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณธนวันครับคุณบัณฑิตครับ
ครับ
ค่ะสำหรับแนวโน้มบรรยากาศการลงทุนส่งท้ายสุดสัปดาห์คุณนิพนธ์ประเมินยังไงคะ
เอ่อถ้าเราดู เซ็ต Index คงคงดูเป็น ขอบเขตของการ sideway นะครับ
ครับ
โดยมีแนวรับสำคัญก็ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าไม่หลุดลงไปก็ยังเทรดกันอยู่ได้นะครับส่วนแนวต้านข้างบนก็ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด ประมาณนี้นะครับแสดงว่าตลาดออกในกรอบ sideway นะครับ วันนี้ตลาดรับทรัพย์วันนี้ก็จะเป็นเป็นการเลือกเล่นเป็นรายตัวนะ
ค่ะ
ตัว selective buy นะครับวันนี้มีหุ้นบ้านปูพาวเวอร์เข้ามาเทรดนะฮะเพราะฉะนั้นโฟกัสของตลาดคงอยู่ที่หุ้นตัวนี้นะครับ
ครับ
ราคา underwrite ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับราคาเทรดอยู่ตอนนี้ก็ยี่สิบห้าบาทนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นราคาของการลงทุนได้ครับ
ค่ะ สำหรับ
ส่วน
เชิญค่ะ
ส่วนหุ้นรายตัวที่ขึ้นมา ที่เคยแนะนำไว้ก็คือแจ๊สนะครับอันนี้ก็เริ่มขึ้นเป็นเป็นเรื่องราวแล้วนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นรายตัวแบบนี้นะครับส่วนหุ้นตัวอื่นเนี่ยจะต้องรอให้บ้านปูหยุดเทรดก่อนบ้านปูพาวเวอร์นะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวตลาดก็จะกลับสู่ภาวะปกตินะเพราะตอนนี้ volume ส่วนใหญ่ก็จุกอยู่ที่บ้านปูพาวเวอร์ตัวเดียวนะครับ
ค่ะ ก็มุมมองในช่วงไตรมาสสี่ล่ะคะตอนนี้กำลังจะสิ้นเดือนอ่าเดือนเดือนสิบแล้วนะคะเหลือเวลาอีกสองเดือนค่ะมีมุมมองยังไงบ้างกับปัจจัยที่ต้องจับตาค่ะ
เราคง ไตรมาสสี่เราคงต้อง รออีกนิดนึงนะครับคือปัจจัยต่างประเทศเรื่องของการเลือกตั้งอเมริกานะครับ
ค่ะ
เราค่อยประเมินอีกครั้งหนึ่งเพราะ ผลการเลือกตั้งมีความสำคัญนะครับกับการวิเคราะห์ ตลาดนะครับ ในอนาคตนะครับแต่ถ้าคาดการณ์ขณะนี้ น่าจะเป็นทางเดโมแครตนะครับคือฮิลลารีคลินตันที่จะได้รับการเลือกตั้งนะฮะ
ค่ะ
ก็ตลาดก็คงจะเป็นภาพภาพเดิมๆนะครับ
ครับ
ขึ้นไปยืนอยู่มี panic เร่งกลับมาใหม่นะไปเกาะ sideway นะครับ แต่ถ้าผลออกมาอีกทางหนึ่ง อันนี้ตลาดก็ประเมินในทางลบนะ
ค่ะ
ในช่วงต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรอดูเพราะว่าเรื่องของ การเลือกตั้งอเมริกาก็ไม่ต่างกับ Brexit นะครับซึ่งต้องรับฟังเสียงของคนอเมริกาก่อนครับว่าเขาว่ายังไงนะ
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าให้ดูแนวโน้มของหุ้นที่โดดเด่นในช่วงไตรมาสสี่ที่อาจจะอิงจากปัจจัยพื้นฐาน หรือว่าโมเมนตัมที่น่าจะมีโอกาสลงทุน คุณนิพนธ์ชอบกลุ่มไหนคะ
การลงทุนก็จะต้องดูหุ้นที่เป็นฝั่ง cost นะฮะคือฝั่งต้นทุนนะฮะ
ครับ
ฝั่งต้นทุนนี้ก็คือพวกกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับกลุ่มน้ำมันนะฮะ กลุ่มน้ำมัน นะครับไฟฟ้าน้ำมันพวกนี้นะครับ แล้วก็พวกโครงสร้างพื้นฐานนะครับ
ครับ
อย่างแก๊สเนี่ยเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะครับ หรือว่าเป็น Advanced Intouch เนี่ยเป็นเรื่องโครงสร้างพื้นฐานนะฮะคือให้ดูหุ้นฝั่งที่เป็น cost ฝั่งเป็นต้นทุนเนี่ยหมายถึงว่า ยังไงก็ต้องลงทุนไปก่อนต้องทำไปนะฮะ
ครับ
เรามี มียอดขายที่แน่นอนราคาขายที่แน่นอนพวกนี้นะครับไม่ต้องไปพึ่งพานะฮะแรงซื้อจากมวลชนอะไรมากมายนะนะฮะ
ครับ
ค่ะ
หุ้นหุ้นพวกนี้ก็จะไปได้นะครับส่วนส่วนที่ที่สองก็คือเรื่องของ
ครับ
commodity นะฮะ
ค่ะ
ถ่านหินราคาขึ้นไปร้อยกว่าเหรียญละนะครับเปิดแป๊บเดียวจากห้าสิบเหรียญนะฮะ ก็เหมือนที่เราบอกไว้ว่าหุ้น commodity มันก็จะมานะฮะปีหน้าปีหนึ่งนะฮะ
ครับ
แต่ในกลุ่มของกลุ่มของ
ค่ะ
domestic play นะฮะ ก็จะเริ่มอ่อนแรงลงไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็คงมีการ move move พอร์ตนะฮะจาก กลุ่มของพวกธนาคารพวก บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้นะครับอสังหามาทางฝั่งของ global play นะที่ฝั่งของ commodity นะครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ
ครับสวัสดีครับ
กลยุทธ์ก็เน้นไปที่ commodity นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่โดดเด่นในช่วงไตรมาสสี่ต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้าด้วยค่ะ
ครับ เอาละครับ เดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามห้องข่าวธุรกิจกันต่อครับ